สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ มาวันนี้เราจะพาขุดรากของอัญชันที่เราตัดกิ่งปักชำนะ อย่างที่ทุกคนรู้ตอนนี้ หลายคนก็ยังไม่รู้ว่าอัญชันนะก็สามารถตัดกิ่งปักชำได้ เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง เหนื่อย มา ทำงานกันแต่เช้าเลยพวกเรา นะ สาวชาวสวน โอ้ อกสาวชาวสวน นอนหนาวใจรันจวนอยู่บ้านกลางสวน ทุเรียน ลมนะเลิกเลิก ร้องอยู่ได้ เดี๋ยวเถอะ <laughs> มา เราเคยเอ่อคนที่ตามคลิปเรานะเดี๋ยวจะบอกให้คนที่ตามคลิปเราอย่างต่อเนื่องนะ ที่จะเห็นการต่อเนื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวของเราคือคนที่ตามที่ไทม์ไลน์ของ ไลน์ และ Facebook เพราะ เรามีหลายช่อง ใช่ไหมแล้วเราจะ โพสต์คลิปของเราทุกช่องที่ไทม์ไลน์ของ ไลน์ และ Facebook หลายคนอาจจะ พลาดคลิปนู้นคลิปนี้คลิปนี้คลิปนั้นเพราะเรามีหลายช่องไงจ๊ะ อ่ะที่ตัดไปไหนแล้วนี่ นี่ เดี๋ยวเราจะให้ ทุกคนดูว่า เราตัดกิ่งยังไงเนี่ยเห็นป่ะ เห็นไหมนี่อย่างเงี้ย เนี่ยกิ่งอย่างเงี้ย ตัด ตัดเลยนะ อุ้ย ตัดมาอย่างงี้ฮะ แล้วจิ้มเนี่ย เนี่ยจิ้มลงไป แค่นี้เอง <laughs> แค่นี้เอง นะ อันนี้ทำให้ดูเฉยๆแต่เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันให้เห็นว่าดูสิ เขามีการเจริญเติบโตงอกงามแข็งแรงดีมากเลยนี่กิ่งปักชำปักแบบนี้นะ แล้วกดดินให้แน่นๆอย่าให้อากาศเข้า ทุกครั้งที่เราจะปักชำต้องกดดินให้แน่นๆอย่าให้อากาศเข้า อันนี้ทำให้ดูเฉยๆแต่ทีนี้เราจะจะมาแกะให้ดู ขุดให้ดูว่ารากเยอะขนาดไหนแล้ว อัญชันสามารถตัดกิ่งปักชำได้ โตดีเนี่ยกิ่งที่ปักชำเนี่ยเอากิ่งนี้กันแล้วกัน อันนี้อาจจะตัดอันนี้รู้สึกจะตัดปักชำที่หลังเขานะ โอ้ยหลากขาดไม่เป็นไร เห็นไหมจ๊ะ นี่คือกิ่ง อัญชันที่ตัดปักชำ พวกเนี้ย รากเดินหมดแล้ว ช่องปลูกผักก็ทำคลิปไปนะลงไปเรื่อยๆคือลงไปแบบไม่ต้องสนใจยอดวิวอ่ะเข้าใจใช่ไหม ลงคลิปให้รัวๆเลยทำช่องปลูกผักเนี่ย ลงคลิปรัวๆไปได้เลย ชมนู่นชมนี่ทำนู่นทำนี่ได้หมดอ่ะเพราะว่าอะไรเปล่า เพราะเราเป็นช่องเจาะกลุ่ม เจาะกลุ่มปลูกผักที่ คนรักการปลูกเท่านั้นน่ะที่เขาจะมาสนใจมาดูเราอ่ะ ทำเพื่ออนาคต โอ้โหนี่ คือกิ่งนี้น่าจะนาน กิ่งนี้นานแล้วนะ เห็นป่ะว่ารากเขาเดินหมดอะ กิ่งปักชำ เดี๋ยวเราจะต้องเอาอันนี้ถอนให้ดูเลยแล้วกัน ติดง่ายเลยนะอัญชันเนี่ยตัดกิ่งปักชำอ่ะติดง่ายอ่ะ กิ่งนี้ใหญ่แล้วเริ่มโตแล้วอันนี้คือกิ่งปักชำนะ เห็นป่ะว่าเขาเริ่มโตแล้ว เนี่ยพันกับอีลุงตุงนาง คือเราจะถอนออกให้ทุกคนดูนะ เพราะเรามีเยอะแล้วไง เราจะทำให้ทุกคนรู้ว่าอัญชันสามารถตัดกิ่งปักชำได้ ติดรากดีด้วย แล้วทำตามเราที่เราบอก เพราะว่า ต้องกดดินให้แน่นๆอืมถึงวันอย่างนี้แหละอยู่ในกระถางมะนาวแป้นดอกพิเศษเนี่ย อึ๊บ เราไม่ต้องเสียดายเพราะว่า เรามีเยอะ เห็นไหม เห็นปะ รากติดดีดี ที่ดึงดึงมาคือขาดเยอะ เดี๋ยวเราจะ ทำปกคลิปก่อนเดี๋ยวเอาไปจุ่มๆน้ำก่อน ล้างราก อึ๊บอ่ะจุ่มน้ำไหน <laughs> เอาจุ่มน้ำนี้แล้วกัน นี่น้ำหมัก สารพัดน้ำหมัก ทำไว้นะน้ำหมักอ่ะพวกเราอ่ะรู้ป่ะทำไว้เพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยว ปลูกผักแบบปลอดสารไง ถ้าเราไม่ทำน้ำหมักใช้เองมันจะเปลืองปุ๋ยคอก นี่ เห็นไหมว่าราก อัญชันเดินดีมากเลย สวยงาม เพราะฉะนั้นทุกคนตอนนี้รู้แล้วว่า อัญชันสามารถตัดกิ่งปักชำได้เป็นอย่างดีเลย จริงๆเขาติดดอกแล้วด้วยนะ เขามีติดดอกแล้วทีนี้เราก็ ไปเก็บดอกเขา ใช้ได้ดีทีเดียวนะนี่ ถือว่าโอเคมากเลย แข็งแรงด้วย จะทำจะทำนะจะทำ ปก ปกคลิปให้มันดีๆ เนี่ยอัญชัน เหมาะมากอันนี้ รากเดินดี โอเค แล้วทีนี้เราก็ ไม่ปลูกต่อนะเพราะเรามีเยอะแล้วไงอัญชันอันนี้เราเราทำให้ทำคลิปให้ดูเฉยๆว่าอัญชันรากเดินเยอะดี เออส่วนนี้นี่ มะนาวแป้นดอกพิเศษ ไม่ค่อยดูแล <laughs> เป็นไงจ๊ะ ต้องตัดแต่งใบเขาด้วยเนี่ย เนี่ยเขาเป็นแคนเกอร์เนี่ยเห็นป่ะ เขาเป็นแคนเกอร์เพราะฉะนั้นเอาไว้ไม่ได้นะเนี่ยเขาเป็นแคนเกอร์ถ้าเราไม่สนใจนะ รับรองได้ยังไงก็ไม่โต วิธีแก้ของเราก็คือเดี๋ยวตัดตัดที่มันเป็นนี่เนี่ยเห็นป่ะ เห็นไหม เนี่ย ชัดมาชัดมา นี่แหละ ต้องตัดออกเลยนะ เอาเอาไว้ไม่ได้นะ ตัดอย่างเงี้ย เขาแตกใหม่ นี่เลยแบบนี้เลยต้องตัดแบบนี้เลยนะ เอาใบออกให้หมดเลยนะอย่าให้อยู่ในใกล้ๆ พวกนี้ก็จะเป็นพวก แบคทีเรียนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง กำจัดให้สิ้นซาก ตัดเสร็จแล้วก็ต้องให้ปุ๋ยเขานี่เราก็เอาน้ำหมักที่เรา เนี่ยพวกนี้จะเป็นน้ำหมัก เปลือกกล้วยน้ำหมัก เอ่อฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ เอ่อน้ำหมักถั่วเหลือง เอ่อในนี้ก็จะมีน้ำหมักผลไม้ด้วยสารพัดเห็นปะ ต้นไม้ถ้าเขาได้ธาตุอาหารดีๆธาตุอาหารครบเขาก็จะเขียวสดงดงามไปหมดเห็นไหม ต้นไม้ที่อยู่ในกระถางเนี่ยอย่างที่เราพูดเมื่อคลิปก่อนโน้นน่ะ เหมือนเลี้ยงสัตว์เป๊ะเลย หากินเองไม่ได้หรอกเราต้องดูแลบำรุงเขา นี่กระชาย ที่เราขยาย เห็นไหมเขาก็จะเริ่มคือกระชายเนี่ยมันใช้เวลานะ แปดเดือนขึ้นไปกว่าจะลงหัว ถ้าเห็นต้นเขาโทรมๆใบโทรมๆเหี่ยวๆ มันก็ จะเริ่ม มีหัวลงหัวแล้ว แต่ใครอยากกินอ่อนๆกระชายอ่อนๆ ก็สักสี่เดือนก็เก็บมากิน เหมือนพวกข่าเออขิง อยากกินอ่อนๆก็กินตอนเขาสองสามเดือนน่ะ ใช่ไหม พวกลงหัวนี่ก็ใช้เวลาพอสมควร สวยงาม ตอนนี้ปลูกนู่นปลูกนี่ไว้เยอะแยะปลูกของกิน เยอะแยะแต่แปะเป็นลมแล้วตอนนี้ นาทีนี้เอาของกินไว้ก่อนนะ เห็นยอดติดเชื้อยอดตายแล้ว เฮ้ย ต้องถอนหายใจกันเลยทีเดียว อันนี้ไป ที่เมล็ดพันธุ์ของคุณณัฐวุฒิไปร่วงหล่นไว้ตามกระถางนู้นกระถางนี้เล็กๆเล็กๆเราก็ไปขุดมาแล้วก็เอามาใส่ กระจาดเนี่ย โมโลฮิยะเออไม่ใช่ เอ่อฟูหมักหมักชอย หรือผักโขมเบตงนะจ๊ะ อืม มันจะทำให้เรามีกินตลอดแล้วตอนนี้เป็นเมล็ดพันธุ์อีกแล้วเห็นป่ะ นี่คุณณัฐวุฒินวลจันทร์เราต้องเอาไม้มาค้ำให้ เป็นเมล็ดพันธุ์ละ เห็นไหมจ๊ะ นี่ เห็นชัดไหม นี่แหละ เราสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ไป อันนั้นต่อได้เลยโรยตรงนู้นโรยตรงนี้โรยตรงนั้นแล้วเราจะมีกิน ตลอด นี่ด้วยต้นนี้ก็ด้วยต้นนี้งอหงิกงอไปละแต่ไม่เป็นไรนี่ เขาจะเริ่มเป็นเมล็ดพันธุ์แล้ว เก็บไปเลยโรยไว้ ทุกวันนี้ต้องดูแลตัวเองอย่างดีนะแบบคือเราเองต้องระมัดระวังตัวให้ดีเลย ป้องกันทุกสิ่งทุกอย่าง ทำยังไงก็ได้ให้อยู่รอดปลอดภัยในวิกฤตของโรคระบาด ให้ได้ หลายคนหมดโอกาส เสียชีวิต เราถึงแนะนำให้ทุกคนปลูกสมุนไพรอ่ะ สมุนไพรที่มันมีงานวิจัยออกมาชัดเจนใช่ไหมจริงๆมันน่าจะมีหลายตัวแหละแต่เขาเอาแค่ฟ้าทลายโจร นะเรามั่นใจว่ามันมีหลายตัวมากเลย ที่แบบงานวิจัยที่แบบว่าเออ ประกาศออกมาเป็นกิจลักษณะเป็นไอ้นั่นเลย paper ว่าฟ้าทลายโจรมันสามารถช่วยได้ มันต้องมีอีกหลายตัวแหละหนานเฉาเหวยเนี่ยเราก็มั่นใจ ว่าน่าจะช่วยป้องกัน หรือต้านการอักเสบอะไรต่างๆได้ คือถ้า หน่วยงานรัฐ รักประชาชนอย่างใจจริงนะ เขาจะต้องทำงานวิจัยแบบนี้ ให้ประชาชน รอด ปลอดภัย โดยที่ไม่เห็นแก่ผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น นี่เดี๋ยวเราจะพาดูอะไร พูดไปแล้วบางทีก็สงสารคนที่เขาเข้าไม่ถึงพวกสาธารณสุขเข้าไม่ถึงการรักษาเข้าไม่ถึงตัวยา เฮ้ย อันนี้ peanut butter ที่เราเพาะจากเมล็ดนี่ของน้องหนวดเราเอากิ่งมาปักชำติดแล้ว เห็นไหมเห็นไหมนี่ติดแล้วโตแล้วด้วย เห็นไหมโตเริ่มยืดตัวแล้วด้วยนี่ เอายอดมาปักชำเนี่ยยอดยอดยอดเนี่ยยอดเนี่ยยอดเนี่ยเอามาจิ้มไว้ นี่ เห็นไหม นู่น เอาหมุนหน่อยที่หมุนตัวหน่อยนี่เห็นป่ะ เฮ้ เนี่ยยอดเขา เดี๋ยวเราค่อย ไอ้นั่นทำคลิป โชว์ราก แน่อะไรไงจ๊ะ peanut butter ของน้องหนวดนะจ๊ะต้นเนยถั่วมอมรี่เขาตาที่แอดนครพนมช่องเดโชสุขอินใครสนใจหมอนน่องหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ ใครสนใจ fig หรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น น้องหนวดน่าจะงานเยอะตอนนี้ดู คือต่างคนต่างทุกคนตอนนี้ดิ้นรนกันระเบิดเถิดเทิงเนี่ย จริงๆนะ นาทีนี้นะ ต้องดิ้นรนกันสุดชีวิตอะตอนนี้ เดี๋ยวเราทำอะไรให้ดูนี่ต้นนี้ อันนี้เป็นต้น มะนาวแป้นชฎาพร บนมหามะนาวแป้นชฎาพรอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวมา <laughs> เดี๋ยวเราไปเอา ไกลๆก่อน ทำอะไรป้า โอเคมะนาวลูกใหญ่ๆนะ ฮะ ป้าดูสิ ป้าเราเดินเก็บมะนงมะนาวนี่เห็นไหม เห็นไหม พวกเนี้ยเขาจะเป็นแคนเกอร์นะ นะ ต้องตัดออก ต้องตัดออก ต้องตัดออกให้หมด อย่าให้เหลือ ตระกูลส้มตระกูลมะนาวเนี่ยส่วนมากเป็นแคนเกอร์ทิ้งทิ้งให้ไกลๆ ส่วนนี้ เห็นปะ ตัดยอดเขาได้อีกนะ เนี่ยตัดยอด ตัดยอดแบบนี้นะ เดี๋ยวจะทำอะไรให้ดู ยอดเข้าแบบนี้ ดิดใบออก ดิดใบออก การคายน้ำนะ เพราะนี่เราอัดคลิปตอนเช้าเพราะฉะนั้น กลัวเดี๋ยวเขาจะโทรม โดนแดดเผาโทรม เฉาตาย เนี่ยเหลือแค่นี้นะ เหลือแค่นี้นะ จิ้มลงเลย จิ้มตรงนี้ก็ได้อ่ะ เนี่ย เดี๋ยวค่อยดูนะ พวกนี้สามารถตัดกิ่งปักชำได้ นี่ อันนี้อีก ตัดแต่งให้เขาแตกเป็นพุ่มๆไปเลยแล้วกัน นี่ เห็นปะ ลิดไปออก เราก็จะได้มะนาวแป้นชราพร อีกหนึ่ง อีกสองต้น สามารถขยายพันธุ์ด้วยการ ตัดยอดปักชำก็ได้ เห็นปะตรงนี้อาจิ้มตรงนี้กัน กดดินให้แน่นๆอย่าให้มีอากาศเข้า อย่าให้มีอากาศเข้านะ นี่ ทีนี้ ถ้าใครจำได้ เราตัดยอดเข้ามาปักชำ เดี๋ยวเราจะถอนให้ดู เอาหญ้าออกก่อน มาดู ดูต้นนี้อันนี้คือยอด ยอดมะนาวแป้นชราพร <laughs> ยอดของมะนาวต้นนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูว่า แต่นี่คือยอดของเขา ไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวเราจะทำอะไรให้ดู นี่คือยอดมะนาว เห็นไหมเท่ากับเราได้อีกหนึ่งต้นนะเนี่ยเนี่ย เอาไปปลูกตรงไหนดีจ๊ะ นี่ก็น่าจะมีรากแล้วแต่นี่จำยอดของมะนาวพันธุ์อะไรไม่รู้จ๊ะ อันนี้นี่เป็นยอดที่เราเอามาปักชำเหมือนกัน ไอ้นี่รากเดินเยอะจัง เห็นไหม สองต้นนี้ไปปักได้แล้ว นี่ เอาไปปลูกตรงไหนก็ได้ แต่เราไม่มีที่จะปลูก เห็นไปอีกสองกิ่งเมื่อกี้ที่ตัดปักชำไปอ่ะเดี๋ยวรากก็งอก เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้ยอดของมะนาวอ่อนๆเนี่ยสามารถตัดยอดมาปักชำได้และติดรากด้วย ต้องคนตามคลิปแล้วนะถึงจะรู้ ที่เราเด็ดยอดมาก็จิ้มเนี่ย ต้องคนที่ตามคลิปเราแล้วดูคลิปเราจนจบถึงจะเห็น เห็นไหมสรุปแล้วสรุปว่า เด็ดยอดมะนาวมาปักชำก็ได้ <laughs> สู้กันต่อไปนะพวกเราเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลย ท้อแล้วก็ อย่าถอยเออท้อแล้วก็อย่าถอย อันนี้เดี๋ยวเราจะบอกว่า มันน่าตื่นเต้น อันนี้เป็นยอดของทุเรียนที่เราตัดมาแล้วก็มาจิ้มไว้นะ เห็นไหม เห็นอะไรไหม อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูว่า ยอดทุเรียนสามารถตัดปักชำได้ไหมยอดอ่อนๆด้วยนะยอดของที่เราปลูกเนี่ยเห็นไหมนี่นี่ เนี่ยเราตัดยอดอย่างเงี้ย ยอดของของทุเรียนเนี่ย เออแล้วทดลองเอามาจิ้มไว้เนี่ย เรามั่นใจว่าเขาน่าจะติดรากนะรอดู ตื่นเต้นมากสวัสดีแม่บีปลูกผักของพี่ต้อม อืมอดอดใจไม่ไหวเก็บแม่บีกินเออไม่ใช่เก็บแม่บีกิน <laughs> เก็บแม่บีกินไม่ได้ แต่ถ้าเก็บได้นั่นได้หลายมือนะแม่บี แม่ <laughs> บีน่ารัก นี่นี่เดี๋ยวเราก็จะแบบปล่อยให้หอมแย้แม่บีเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวจะปล่อยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่แหมแหมเนียนใช่ อันนี้อันนี้ไม่ใช่นะนี่ทำมันเนียนใช่ไหมนี่อืม ทำมันเนียนนะโอ้ยอันนี้ตอนไรก็ไม่รู้ นี่เดี๋ยวเราจะปล่อยให้แม่บีโตตรงนี้แล้วก็จะให้ใบเอ่อเมล็ดพันธุ์ร่วงมาตรงนี้แหละ งานนี้ปลูกทุกอย่าง ที่กินได้แบบขึ้นง่ายๆด้วยอร่อยอร่อยเนี่ยหอมแย้แม่บีเนี่ยสามารถไปทำอะไรได้ไหม เนี่ย หอมแย้แม่บีเนี่ย หอมแย้ ลำแย้มีใครมีอีก ภาคหนึ่งเขาเรียกลำแย้ เอาไปตกแต่งอาหารได้นะ อร่อยมากเลยอ่ะ ไปดูเอ่อช่องแม่บีอีกช่องหนึ่งด้วย ช่องเอ่อครัวแม่บีอาหารใต้อ่ะ ทำอาหารเก่งๆโอ้ป้าป้าเราเลยป้าป้า ป้าป้าเดินเก็บผักอีกแล้ว <laughs> ป้าเดินดีๆนะเป็นห่วงมากเลยเดินตรงเนี้ย รู้เปล่า
มีต้นเดียวเหรอ
อะไรอ่ะ
มะนาว
หลังบ้านก็มีต้นแป้นพิจิตรน่ะหลังบ้านน่ะนู่น หลังบ้านน่ะ ป้าเดินพุงโตเลย
มันกิน
<laughs> ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ มาค่ะป้าป้าเดินดีๆนะ ต้องระวังให้ดีนะป้าป้าเวลาเดินอ่ะ เป็นห่วงป้าป้ามากเลย หลังบ้านป้าป้ามะนาวอยู่ตรงไหนอ่ะฮะ
เขาบอกหลังบ้านไม่เหรอ
คือป้าป้าจำไม่ได้ใช่ไหมว่ามะนาวแป้นดอกแป้นพิจิตรอยู่ตรงไหนอ่ะ
ที่ตอนไม่ยังไม่มีลูก
ป้าป้าเนี่ยแป้นพิจิตรอยู่เนี่ย
ไหนเขาเรียกหลังบ้าน
ก็หลังบ้านข้างบ้านเดี๋ยวทำไมป้าจะโอ้โหอะไรนักหนาเนี่ย
ข้างข้างหรือหลัง
เออข้างป้า
เออ
แล้วทำไมป้านึกไม่ออกหรือว่าแป้นพิจิตรของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
บอกเรามีหลังบ้าน
ไม่ใช่ป้าป้านึกไม่ออกใช่ไหม ลืม นะสองตายายทะเลาะกันแล้วแค่นี้นะทุกคน <laughs> เออไปละดูแลสุขภาพนะ